ให้เสียงภาษาไทยโดย ไมค์ดำ สตูดิโอ
หลายปีมานี้ คุณพยายามหลีกเลี่ยงโลก ฉันโทรข้อความช่วยเหลือคุณไม่รู้กี่หน คุณดูพอใจกับการปล่อยให้ฉันฝากข้อความเสียงไว้
ก็ นี่ไม่เหมือนกัน คุณรู้ข้อมูลอารักขาความปลอดภัยคุณดีแค่ไหน
หมายความว่ายังไง รู้จักดีแค่ไหน
ฟิลลี่ ตอนนี้เราต้องระวัง ระวังให้มากๆ
คุณสู้ศึกครั้งนี้ไม่ไหวหรอก
นี่มันแค่เริ่มต้น
นี่เป็นสงครามของผมคนเดียว และผมก็เป็นคนสุดท้ายที่ขวางทางระหว่างพวกมัน ไม่ให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ
แล้วมันคืออะไร